เป็นเรื่องที่หลายคนไม่เคยรู้นะคะว่าเล็บก็สามารถเป็นมะเร็งได้ โดยเกิดขึ้นจากผิวหนังใต้เล็บอีกทีนึงค่ะ มะเร็งเล็บ หรือที่เรียกชื่ออย่างเป็นทางการว่ามะเร็งผิวหนังเมลาโนมา เป็นมะเร็งผิวหนังชนิดร้ายแรงที่พัฒนาในเซลล์เมลาโนไซต์ที่ทำหน้าที่ในการสร้างเม็ดสีบนผิวหนัง มะเร็งผิวหนังเมลาโนมาเป็นผลมาจากความผิดปกติของการผลิตเมลาโนไซต์ที่สร้างเม็ดสีผิวความเสียหายของ ดี เอ็น เอ ทำให้เซลล์ใหม่เติบโตอย่างไม่สามารถควบคุมได้และไม่เป็นระเบียบ จึงทำให้เซลล์มะเร็งมีจำนวนมากขึ้นนั่นเอง มะเร็งผิวหนังเมลาโนมายังไม่สามารถระบุสาเหตุของโรคได้อย่างแน่ชัดนะคะ แต่ว่านอกจากปัจจัยในเรื่องของพันธุกรรม ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ผิวขาวจัด มีประวัติเคยถูกแดดเผา และสิ่งแวดล้อมทั่วไปแล้วรังสีอัลตราไวโอเลตหรือ ยู วี ก็ถือเป็นปัจจัยที่อาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งผิวหนังได้ค่ะ คราวนี้ลองมาดู ห้า สัญญาณอันตรายอาการของมะเร็งเล็บกันหน่อยแล้วกัน อาการเริ่มแรกของมะเร็งเล็บนั้น จะเป็นลักษณะของที่เราสังเกตเห็นได้จากภายนอก ทั้งเล็บมีรูปร่างผิดปกติ มีเส้นขอบที่เล็บผิดปกติ สีเปลี่ยน มีไฝที่เกิดขึ้นใหม่และมีขนาดใหญ่กว่า หก มิลลิเมตรเกิดอาการอื่นๆ เช่นเลือดออกหรือคัน อย่างที่บอกไว้นะคะว่ามะเร็งเล็บ คือมะเร็งผิวหนังเมลาโนมาที่เกิดขึ้นบนผิวหนังที่อยู่ใต้เล็บค่ะ เพราะฉะนั้นมะเร็งผิวหนังเมลาโนมาจึงอาจเกิดขึ้นที่ส่วนอื่นๆของร่างกายได้ด้วย เช่นใต้เล็บ ในปาก ในระบบทางเดินอาหาร ในทางเดินปัสสาวะ ในช่องคลอด ในสายตา นอกจากนี้แม้ว่าจะเป็นมะเร็งผิวหนังเมลาโนมาที่เกิดขึ้นใต้เล็บ แต่ก็สามารถแพร่กระจายไปยังส่วนอื่นๆของร่างกายได้ โดยเฉพาะบริเวณจมูกและลำคอค่ะ ส่วนวิธีการรักษามะเร็งผิวหนังเมลาโนมาที่เล็บ จะขึ้นอยู่กับการพิจารณาของแพทย์นะคะ แพทย์อาจจะแนะนำให้เราผ่าตัดนำส่วนที่เป็นมะเร็งออกสำหรับผู้ที่มีมะเร็งขนาดเล็ก แต่สำหรับผู้ที่มีเชื้อมะเร็งแพร่กระจายไปยังส่วนอื่นๆของร่างกาย ก็อาจจะพิจารณาวิธีรักษาหลากหลายขึ้น เช่น การผ่าตัดเอาต่อมน้ำเหลืองที่ได้รับผลกระทบออก ภูมิคุ้มกันบำบัด การบำบัดแบบจำเพาะเจาะจงต่อเซลล์ การรักษาด้วยรังสีเคมีบำบัดสำหรับปัจจัยเสี่ยงที่เรายังพอควบคุมได้ คือการหลีกเลี่ยงการออกแดดจัดๆ โดยไม่มีการป้องกันแดดใดๆ สวมเสื้อคลุม ผ้าคลุม หมวก ร่ม และอุปกรณ์กันแดดอื่นๆ เพื่อไม่ให้ผิวหนังได้รับแสงแดดจัดมากเกินไป รวมถึงการทาครีมกันแดดก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง และควรจะหมั่นสังเกตเล็บของตัวเองอยู่เสมอค่ะ ถ้าเกิดเล็บมีลักษณะผิดปกติ เช่น สีคล้ำขึ้นผิวเล็บไม่เรียบเนียน มีรอยฟกช้ำใต้เล็บที่ผ่านไปนานๆ ก็ยังไม่หายไม่ดีขึ้น ลักษณะรูปร่างของเล็บเปลี่ยนไป มีไฝหรือแผลขึ้นที่เล็บอย่างไม่รู้สาเหตุ ก็ควรต้องรีบพบแพทย์เพื่อทำการวินิจฉัยและรักษาอย่างทันท่วงที มะเร็งที่เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตของหญิงไทยจำนวนมากในแต่ละปี คุณผู้ชมนึกออกไหมคะว่ามะเร็งอะไร ใช่เลยค่ะ มะเร็งเต้านมนั่นเองหลายคนอาจจะคิดว่ามะเร็งเต้านมเป็นเฉพาะผู้หญิงนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วผู้ชายก็สามารถเป็นมะเร็งเต้านมได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นจำนวนน้อย แต่ถ้าเกิดมีความเสี่ยงก็ควรต้องตรวจร่างกายเป็นประจำทุกปี เพื่อรีบทำการรักษาตั้งแต่ระยะแรกๆที่จะเพิ่มโอกาสในการรักษาได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งปัจจุบันนี้ยังไม่สามารถระบุสาเหตุของโรคมะเร็งเต้านมได้อย่างแน่ชัดนะคะ แต่สามารถที่จะระบุปัจจัยเสี่ยงได้จำนวนหนึ่งดังนี้ค่ะอายุมากกว่า สี่สิบห้าถึงห้าสิบห้า ปีขึ้นไป ถ้ามีประวัติเคยเป็นมะเร็งเต้านมข้างหนึ่ง ก็จะมีความเสี่ยงว่าจะเป็นมะเร็งที่เต้านมอีกข้างหนึ่งด้วยค่ะ สมาชิกในครอบครัวมีประวัติเป็นโรคมะเร็งเต้านม โดยเฉพาะถ้าหากพบว่าเป็นมะเร็งเต้านมตั้งแต่ยังอายุน้อย มีประวัติเคยผ่าเต้านมจากสาเหตุความผิดปกติอื่นๆ เช่น มีความผิดปกติของเซลล์ในระยะก่อนเป็นมะเร็งตรวจพบยีนมีความผิดปกติจากการตรวจเลือดที่เรียกกันว่า บี อาร์ ซี เอ หนึ่ง และ บี อาร์ ซี เอ สอง ถ้าหากพบความผิดปกติของยีนแบบนี้จะหมายถึงมีความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งเต้านมในสตรีที่เป็นสมาชิกในครอบครัวเดียวกัน ใช้ฮอร์โมนเอสโตรเจน มีรายงานพบว่าการใช้ฮอร์โมนที่มีส่วนผสมของเอสโตรเจน จะเพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเต้านมได้เล็กน้อย หากสตรีวัยทองต้องเพิ่มเอสโตรเจน ก็ควรต้องปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอ มีบุตรคนแรกในอายุมากหลังอายุ สามสิบ ปี มีความเสี่ยงโรคมะเร็งเต้านมมากกว่าคนที่มีบุตรคนแรกตอนอายุน้อยกว่า สามสิบ ปีค่ะ ผลของการเข้ารับการฉายรังสีก่อนอายุ สามสิบ ปี โดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งต่อมน้ำเหลืองจะมีความเสี่ยงโรคมะเร็งเต้านม การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำก็จะเพิ่มความเสี่ยงของโรคมะเร็งเต้านมในสตรีได้ด้วย เราสามารถตรวจมะเร็งเต้านมด้วยการตรวจเต้านมด้วยเครื่องแมมโมแกรม แต่เราก็สามารถตรวจหาความผิดปกติของเต้านมได้ง่ายๆ ด้วยการสังเกตผิวหนังรอบเต้านมว่ามีความผิดปกติหรือไม่ ผิวเรียบเนียนตามปกติหรือมีความขรุขระ บีบหน้าอกแล้วมีอาการเจ็บหรือไม่ มีของเหลวไหลออกมาจากหัวนมหรือไม่ การเลือกอาหารที่เรากินอยู่ทุกวันนี้มีส่วนช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งเต้านมได้ดังนี้ค่ะ อย่ากินมากเกินไปจนอ้วน งานวิจัยระบุว่าน้ำหนักทุกๆ ห้า กิโลกรัมที่เพิ่มขึ้นในช่วงวัยผู้ใหญ่ สามารถเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งเต้านมได้มากถึงร้อยละห้า เพราะคนอ้วนจะมีไขมันสะสมในร่างกายมากกว่าปกตินะคะ ไขมันจะกระตุ้นการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง เลือกชนิดไขมันที่ทาน มีรายงานวิจัยมากมายที่บ่งชี้ค่ะ ว่าอาหารไขมันสูงเพิ่มอัตราการเกิดมะเร็งในเต้านมได้ แต่ทั้งนี้ก็จะขึ้นอยู่กับชนิดของไขมันด้วย ผู้หญิงที่บริโภคไขมันจากสัตว์ โดยเฉพาะจากเนื้อแดง และนมที่มีไขมันสูง ก็มีโอกาสเกิดมะเร็งเต้านมได้มากกว่าผู้หญิงที่บริโภคไขมันสัตว์น้อยถึงร้อยละสามสิบ สาม ผักผลไม้ถนอมเต้า ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคมะเร็งต่างก็เห็นตรงกันนะคะ ว่าการกินผักและผลไม้เป็นประจำ จะช่วยป้องกันโรคมะเร็งเต้านมได้ เพราะผักผลไม้อุดมไปด้วยสารอาหารที่ดีต่อร่างกายค่ะ เช่นวิตามิน เบต้าแคโรทีน และสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยป้องกันมะเร็งได้ นอกจากนี้ผักผลไม้ก็ยังช่วยลดพลังงานในมื้ออาหารด้วย
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ